ถ้าคุณตัดสินใจให้ลูกในบังเกอร์เป็นลูกไม่สามารถเล่นได้ คุณมี สี่ ทางเลือก สาม ทางเลือกแรกมีโทษปรับทางเลือกละ หนึ่ง สโตรก ทางเลือกที่ หนึ่ง ให้คุณกลับไปที่ที่เล่นมาครั้งสุดท้าย มีโทษปรับ หนึ่ง สโตรกและระยะ ในกรณีนี้คุณต้องกลับไปเล่นภายในพื้นที่ตั้งที และอาจตั้งลูกบนทีตั้งลูกได้ ทางเลือกที่สอง ให้ drop ลูกบนเส้นด้านหลังในบังเกอร์ ใช้จุดที่อยู่ระหว่างคุณกับหลุม จุดบนพื้นตรงที่ drop ลงไป ทำให้เกิดพื้นที่ผ่อนปรนหนึ่งช่วงไม้กอล์ฟ และลูกต้องมาหยุดอยู่ในพื้นที่ผ่อนปรนนั้น ทางเลือกที่สาม เรียกว่าการผ่อนปรนด้านข้าง ให้ drop ลูกในบังเกอร์ภายในสองช่วงไม้กอล์ฟวัดจากที่ลูกอยู่เมื่อใกล้หลุมเข้าไป ทางเลือกที่สี่ มีโทษปรับสองสโตรก ให้ drop ลูกบนเส้นด้านหลังนอกบังเกอร์ ใช้จุดที่อยู่ระหว่างคุณกับหลุม จุดที่ drop ลงไปบนเส้นทำให้เกิดพื้นที่ผ่อนปรนหนึ่งช่วงไม้กอล์ฟ และลูกต้องหยุดอยู่ในพื้นที่ผ่อนปรนนั้น